ที่รัฐบาลจะแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยในส่วนของภาคของการท่องเที่ยวเนี่ยเห็นว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทครับ
คือในส่วนภาคของการท่องเที่ยวการใช้เงินตรงนี้ยังยังยังคิดว่ายังเข้ายังไม่ค่อยเข้าเป้าเพราะว่า คนที่จะมาใช้เงินตรงนี้ได้มันใช้รัศมีทะเบียนบ้านแค่สี่กิโลหรือกี่กิโลตามที่เขากำหนดในโครงการเนี่ยมันคงจะลำบาก แล้วอย่างหนึ่งก็คือที่ผ่านมาเราเที่ยวด้วยกันเนาะโครงการที่ผ่านมาเราเที่ยวด้วยกันที่เคยทำเนี่ยของรัฐบาลที่แล้วเนี่ยเขาให้ต่างจังหวัด มาเที่ยวจังหวัดอื่นก็คือเหมือนกับว่าแต่ละจังหวัดก็คือเอาเงินไปใช้ที่อื่นได้ แทนที่จะใช้ในจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้แต่พอดิจิตัลตัวนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเรื่องการท่องเที่ยวน่าจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราทำธุรกิจการท่องเที่ยวก็คือคนที่มาจากที่อื่นจะมาใช้ในในจังหวัดเราอ่ะมันใช้ไม่ได้ถูกไหมครับมันก็จะมีปัญหาแต่แต่ในส่วนของการค้าขาย สาธารณูปโภคอย่างเช่นอาหารการกินน่ะน่าจะมีมีมีส่วนในการช่วยเหลือกันในส่วนที่เป็นรอบๆที่คนใช้เงิน เอ่อเพราะว่าพวกเราทำท่องเที่ยวเนาะคนที่เที่ยวเนี่ยมันมาจากต่างจังหวัดอย่างเช่นกรุงเทพมาเที่ยวเชียงใหม่ทางใต้มาเที่ยวเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่ ที่การท่องเที่ยวที่เชียงใหม่จะคึกคักที่สุดนะครับยังมีความหวังว่าถ้าหากว่ามีการเปลี่ยน หรือว่าปรับปรับการใช้เงินเนี่ยจากว่าสามารถจองโรงแรมหรือกิน ร้านอาหารเมื่อไปเที่ยวที่อื่นได้ น่าจะมีข้อยกเว้นสัก สองสาม ข้อก็ยิ่งดีครับ
หมายถึงว่าเป็นการกระจายก็คืออย่างพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเพราะบางคนก็ยังอยากเที่ยวใช่ไหมฮะ ยังมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยสมมติว่าเขาไปเที่ยว พัทยา อ่าเขาอาจจะอยู่ได้สองคืนสามวันอย่างเงี้ยครับแต่พอเขาบอกว่าให้จำกัดการใช้เงินในในบริมาณบริเวณตัวเอง
ครับพื้นที่ตัวเอง
มันก็จะ พื้นที่ตัวเองมันก็จะน่าจะน่าจะ มีผลนิดนึงครับ
บอกว่าการกระจายของเงินไม่ไม่ไม่ครอบคลุมเหมือนเหมือน
ไม่ทั่วถึง
ไม่ไม่ทั่วถึงไม่ทั่วถึงไม่ทั่วถึง
ไม่ทั่วถึง
แต่ถ้าเป็นในพื้นที่โรงแรมในพื้นที่หรือกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่คิดว่าจะได้ได้ผลดีตรงนี้ไหม
ไม่น่าได้อะเพราะเจ้าของคนนอนน่ะเขาก็นอนอยู่บ้านตัวเองดีกว่าไหมอะที่จะมานอนโรงแรมถูกไหมฮะ
อ่า อ่าครับ
เขาคงจะไม่มานอนโรงแรมเสียเงินก้อนนี้เขาเอาไปซื้อของใช้ของกินดีกว่า
อ่าครับ
ในชีวิตประจำวันนะครับ
สิ่งที่จำเป็นมากกว่า
จำเป็นจำเป็นใช่
ก็เหมือนแนวทางเอ่อเอาเราเที่ยวด้วยกันมาผสมผสานเพื่อให้มันสามารถไอ้หมื่นเนี่ยสามารถกระจายได้ให้ครอบคลุม
สำหรับในการถวายผ้าป่า
ใช่ใช่ใช่โอ้โหถ้าเป็นหมื่นนี่ใช้ได้เยอะเลยนะฮะ
กองทองและก็ผ้าป่ากองเงินนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างเราเที่ยวด้วยกันเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้
ขออนุญาตนำเรียนประกาศเพื่อได้กรุณาทราบเพิ่มเติมนะครับ
สี่สิบหกสิบ รัฐบาลช่วยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
กองหนึ่ง
อาคนที่มาเที่ยวเนี่ยต้องจ่ายตั้งหกสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เลยทำให้การกระจายรายได้ไปจังหวัดอื่นๆได้
พัน่ตำรวจเอกพิเศษชัยพัฒน์ ดา รัตนพันธ์ ครอบครัวครับ
ก็มีส่วนในการช่วยเหลือการท่องเที่ยว
กองที่สองคุณธานีปิติเจริญกิจบจชูเกียรติยนต์ปัตตานีครับ
เราเที่ยวด้วยกันตอนนั้นนี่โรงแรมนี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดนะฮะ
จองไว้
กองที่
คนที่มาเที่ยวจอง
ใช่ไหม
สาม
ไว้คนจองไว้สิ
คุณพิชยา คริวงศ์
ครับ
แต่ถ้ารัฐบาลว่าหมื่นหนึ่งไม่ได้เอาไปสักครึ่งหนึ่งห้าสิบห้าสิบได้ไหม
ครับที่ปรึกษาดรสาธิตวิทยากรครับ
เออดีครับห้าพันก็ยังดี
กองที่สี่ คุณแม่กิมไบรท์คุณ
อืม
ห้าพันนี่ถือว่าเยอะนะฮะเพราะว่าการมาพัก
ประวิทย์ ยอดวานิชและครอบครัว
โรงแรมเชียงใหม่อ่ะถือว่าเป็นค่าห้องไม่แพงมาก
นางสาวสิริการ ยอดวานิชครับ กองที่ห้า
ในราคา หนึ่งพันบาทถึง
คุณพริศพันพานิช
หนึ่งพันห้าร้อย บาทโรงแรมระดับสี่ดาวนะฮะเชียงใหม่เรามีที่พักเยอะ
คุณเพชรการพันพานิช คุณธนนท์แสงฤทธิ์
แล้วก็สามารถพักในโรงแรมดีๆอาหารก็ถูกด้วยเชียงใหม่
และกองที่หกคุณสวรักษ์วีระรัตโรวีระ
ครับผม